ไม่เข้าของ Big Tree เราจะเข้าใจว่าต้นไม้มันเป็นเชื้อราแต่จริงๆไม่ใช่เป็นความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้ที่จะขึ้นแบบนี้
อือฮะ อ๋อ
เป็นไม้ที่ว่าผุแล้วคือใกล้ผุแล้วเขาใช้งานในโรงแรมไม่ได้แล้วเราก็เลยเอามาทำ
อ๋อ เอามา reuse นะคะทุกคน
ค่ะ ใช่ค่ะ วิธีเกี่ยวกับการดูแลต้นไม้ใหญ่นะคะพอดีที่เขาหลักเมอร์ลินมีต้นไม้ใหญ่เยอะ ก็ต้นไม้ใหญ่รวมทั้งหมดประมาณ40ต้นต้นหนึ่งก็70-80 ปีถึง100 ปีอะค่ะ
โอ้
ตั้งแต่เรามาสร้าง10 กว่าปี20 กว่าปีเกือบ20 ปีเนี้ย คือการดูแลมันยังไม่ละเอียดแล้วก็ทั่วถึง
ค่ะ
ปัญหาโรคต้นไม้ใหญ่นะคะที่พบเจอส่วนใหญ่ไม้มันจะเป็นโพรงอะค่ะมันจะทำให้ต้นไม้ตายแล้วก็ล้มลงมาทีมาดูแล้วก็
อืม
เขาจะแนะนำวิธีตัดลานกิ่งไม้ให้ถูกต้องเพื่อว่าจะให้มีส่วนที่ งอกขึ้นมาทดแทนส่วนเก่าอะค่ะ ก็หลายอย่างที่ว่าเราอาจจะไม่เข้าใจเรื่องต้นไม้ใหญ่อย่างเช่นพวกเถาวัลย์
อืม
ที่พันต้นไม้เราก็ไม่เข้าใจแต่ปัจจุบันนี้เราก็เริ่มทยอยเลาะเถาวัลย์แล้วค่ะเพราะว่าเถาวัลย์ที่มันพันต้นไม้จะทำให้ต้นไม้มัน
อืม
เป็นเชื้อราแล้วก็ตายได้
นี่เป็นความอุดมสมบูรณ์นะคะแล้วขอกอดต้นไม้หน่อย รับพลัง
ลักษณะของต้นไม้ที่มันขึ้นมาเป็นจุดเขียวๆขาวๆ
ค่ะ
เขาจะแนะวิธีการดูว่าถ้าขึ้นแบบนี้คือต้นไม้เราอุดมสมบูรณ์
อ๋อ
ความที่ของเรามีต้นไม้ใหญ่เยอะ
อือฮึ
ทำให้น้ำของเราอ่ะมันอุดมสมบูรณ์หน้าแล้งเราไม่เคยซื้อน้ำเพราะว่าของเราที่นี่มันจะดูดซึมน้ำทำให้โรงแรมเราบ่อบาดาลไม่แห้ง
อ่า อือฮึ อืม
ค่ะเพราะว่าเรามีวิธีการบำบัดน้ำเพื่อเอาน้ำมาลดต้นไม้
อือฮึ คือ Big Tree นะคะได้มาแก้ไขต้นไม้ต้นนี้
ใช่ค่ะจะมารักษา
มารักษาต้นนี้ที่มันเป็นโพรงด้านบน
ค่ะจะมาดู
อืม ก็คือเหมือนเขาเอาเถาวัลย์ออกแล้วก็ทายา
ใช่ค่ะตอนนี้เราเอาเถาวัลย์มาออกหมดแล้วนะคะ
ค่ะ ทายาให้เขาแล้วเนี่ย
ทายาใส่ปุ๋ยใส่อะไรแล้วก็เนื้อไม้มันก็จะงอกมาใหม่เพื่อว่ามาปิดส่วนที่ว่า
เขาก็
<laughs> เป็นโพรงหมดเลย นี่ลูกมันคล้ายๆกันกังหัน
โอ้ย นี่คือลูกตะขอตะเคียนทองนะคะ
มันจะเป็นดอกช่วงประมาณ ต้นนี้ไม้อนุรักษ์ของภูเก็ต
โอ้ อันนี้สวยมาก
ค่ะอนุรักษ์ของอันนี้ปาล์มหลังขาวอะค่ะ
อันนี้ชื่อต้นอะไรคะ อ๋อ
ต้นใหญ่
อ๋อนี่คือต้นเหลียง
ต้นเหลียงค่ะ
ไม่ใช่ใบเหลียงผัดไข่นะคะ
ขวัญ
<laughs> แล้วใบเหลียงผัดไข่ไม่ใช่ใบเหลียง
อีกอย่างหนึ่งค่ะ
ผัดอ๋ออีกอย่างไม่ใช่
ไอ้นู้นเขาเรียกผักเหมียงไอ้
ผักเหลี
อ๋อผักเหมียง
นี่คือต้นเหลียง
ยงอ๋อ
อ๋อนี่ผักเหลียง
ไอ้นี่ต้นเหลียง ถ้าเกิดว่าอีกอย่างคือผักเหมียง
ต้นเหลียง
อ๋อผักเหมียง
นั่นคือผัดกับไข่กับกุ้งได้
ใช่ใช่ใช่ค่ะอ๋อนั่นชื่อผักเห
อร่อยอร่อย
แต่ตอนนี้คือ
มียง ต้นเหลียงนะคะ
ต้นโตมากค่ะ
โอ้ย ต้นใหญ่มาก
ค่ะ
บอกเลยว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์มาก ใบไม้นะคะสามารถปิดหน้าเราได้เลย ปิดหน้าเพื่อนที่อยู่ข้างหลังได้เลย เพื่อนสองคนมองไม่เห็น พอ Big Trees เขาได้เข้ามาช่วยแล้วเนี่ย มีอะไรที่แบบดีขึ้นบ้าง
ก็ มีก็เรื่องการเป็นเชื้อราของต้นไม้
อืม
ทำให้พนักงานปลูกฝังที่ว่าจะรักแล้วก็ดูแลต้นไม้มากขึ้น เราเข้าใจมากขึ้นนะ
อืม มารับพลังจากต้นไม้นะคะ ใช่ไหมเนี่ยได้ยินเสียงนกแวนนกก็บอก